ดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเพิ่มปุ๋ยเพิ่มดินในกระถางของกระเพรานะคะ กระเพราอยู่นี่ประมาณยี่สิบห้ากระถางเนาะแล้วก็กำจัดวัชพืชไปนิดหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำตามแต่ตอนนี้ ดินในกระถางของ กระเพรามันยุบลงไปเยอะเพราะคุณแม่ไม่ได้ใส่เยอะเราก็จะมาผสมดิน อันนี้คือดินที่คุณแม่หมักไว้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะคุณแม่หมักเซลังโฟมไว้เยอะๆอยู่ที่บ้าน ในดินหมักของคุณแม่ก็จะมี ใบก้ามปูขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีดินปลูกมี ปุ๋ยคอกนะคะผสมปนเปกันแล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เสร็จแล้ว ในวันนี้คุณแม่ก็ตักมาเพื่อที่จะเอามาผสมกับ มูลวัวนะคะมูลวัว อันนี้มูลวัวแห้งนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าคุณแม่ได้ผสมไว้ในดินแล้วนะคะถ้ามีใบไม้ใบไผ่เนี่ยบ้านคุณแม่มีใบไผ่เนาะมีกอไผ่เนาะเราก็เก็บเอาได้นั่น เราก็เอาใบไผ่ได้นะคะก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งคุณพ่อกำลัง รดน้ำอยู่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาพรวนดิน ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำกันนะคะ เมื่อเราผสมดินเรียบร้อยแล้วเราก็ มา พรวนดินในกระถางก่อนนะคะเนี่ยคุณแม่ก็เอา ใบ ใบไม้ใส่บ้างแล้วล่ะ ใบไผ่โดยเฉพาะใบไผ่เพราะว่าอยู่ใกล้ใบไผ่นะคะ แล้วเราก็เอาดินดินที่ที่เราผสมแล้วนะคะ อึ๊บ นี่เอาดินใส่ใส่ไปเลย เพื่อที่จะ ทำให้เขาชุ่มชื้นนะคะเพื่อให้เขามีดินมีสารอาหาร สำหรับวันนี้ก็ใส่ไปนี่ใส่ไปเรื่อยๆดินนี่ก็เป็นดินที่คุณแม่หมักเองนะคะ เสร็จแล้วก็ เอา เอาใบเนี้ยใบ ใบไผ่กรบนะคะใบไผ่กรบ เพื่อให้รักษาความชุ่มชื้นนะคะเสร็จไปแล้วหนึ่งกระถาง ต่อไปก็ ใส่กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ ถ้าเราเจอวัชพืชก็ถอนออกก่อนนะคะลูกเอาวัชพืชถอนออกก่อนเด้อ อันนี้มีดินเยอะอยู่แล้วเราก็ใส่แค่ นี่มูลวัวนะคะ มูลวัวของเราเป็นมูลวัวแห้ง ใส่ไปเลย ก็เอากบเลยนะคะเพราะว่าเขามีดินอยู่แล้วเอาใบไผ่กบเลย เขามีดินอยู่เต็มกระถางอยู่แล้ว เอาใบไผ่กบ ทำให้ครบ ถ้ามีดินตรงไหนน้อยก็เติมได้นะคะ เติมได้ เอาใบไผ่กบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบ สิบห้ากระถางนะ เราก็จะทำจนครบสิบห้ากระถางนะคะ เดี๋ยวมาดูความสำเร็จกันก่อนนะคะต่อไปกระถางนี้กระถางนี้ มีมีดินนิดหน่อยคุณแม่ก็จะ พรวนดินให้เขาก่อน นะคะพรวนดินก่อนแต่เรามีใบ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 ไผ่อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็เอาปุ๋ยปุ๋ยคอกใส่โรยลงไปเลย โรยลงไปนิดหน่อย เพื่อให้เขามี ปุ๋ยนะคะแล้วเราค่อยรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทีหลังก็ได้ต่อไปก็เอาดิน ดินที่เราผสมปุ๋ยไปแล้วนี่นะคะดิน ก็ใส่ไปเลย อ่า เรามาเติมทั้งดินทั้งปุ๋ยนะคะ เพื่อให้เขาได้มีผลผลิตออกใบเยอะๆเราจะได้เอาไปจำหน่ายได้ ตรงไหนไม่เต็มก็ใส่ได้นะคะปรับปรุงไปเรื่อยๆเพราะว่าการเกษตรของเราไม่ได้ตายตัวอะไรเลย ทำไปเลยตามความชอบของเรา นี่ก็ไปอีกเสร็จอีกหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะทำจนครบ สิบห้ากระถางแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ ดับต่อไปนะคะเมื่อเราใส่ปุ๋ยพรวนดิน เติมดินเรียบร้อยแล้วเราก็มารดน้ำเลยนะคะ ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำนะคะ อ่ารดเลยรดเลย รดให้ชุ่มนะคะรดให้ชุ่ม รดให้ชุ่มเลย เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งอีกทีนึงนะคะ ถ้าต้นไหนมีดอกนะคะต้นไหนมีดอก เราก็ ไม่เอาดอกนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดู ปึ๊บนี่แน่ ไง ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำปุ๋ยคอกนะคะที่ใส่แล้วก็รดด้วยน้ำหมักมูลวัวแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คุณแม่ใช้ประจำนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้คือ กระเพรานะคะเมื่อคืนนี้เก็บไปแล้ววันนี้ก็มาบำรุงเขานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้คือน้ำมูลวัวที่คุณแม่หมักไว้นะคะ เป็นถังใหญ่เลยนะคะ เนี่ยก็ดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บอีกทีนึงนะคะเพราะว่าเรารดน้ำพรวนดินเรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ